โอเคนะคะ อ่ะ วันนี้ เดี๋ยวก่อนครูไม่ได้ยินเสียงนักเรียนแล้ว
สอง
อ่าบ้านไหนใกล้ๆถนนก็ปิดไมค์นะลูกนะ บ้านไหนไม่ใกล้ก็เปิด นะคะวันนี้สมาชิกเราก็จะมีประมาณนี้ นะคะประมาณนี้ นะ ใครปิดหน้าจอมีปัญหาอะไรหรือเปล่าลูก พยายามเปิดนะไม่จะได้เห็นว่าเวลาที่หน้าหนูโต้ตอบแม่ยังไงนะคะ อ่ะ
เปิดมาลูก เปิดใหญ่ๆอ่ะ
เก้าสอง สองห้า ร้อยหนึ่งเป็น สองศูนย์ได้ สองหนึ่งเป็น
เอาเอาคิดเลขใครคิดเลข บ้านใครคิดเลขปิดไมค์ลูกใครเรียนหลายคนปิดไมค์ ใครเรียนหลายคนปิดไมค์นะคะ หมายความว่าเรียนคนละปอลูก บ้านไหนเรียนคนละปอปิดไมค์นะคะ ฟังอย่างเดียว โต้ตอบอะไรได้ได้ นะ บ้านไหนนั่นก็โอเค วันนี้ นี่เราจะมีอะไรเล่นกันด้วยแหละ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน
อย่างเส้น
ดูวิธีเข้านะ แม่จะกดที่ลิงก์ที่แม่ที่แม่จะต้องส่งไปให้หนู กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้านี้ พอมันขึ้นหน้านี้ปั๊บ หนูต้องทำอะไรหนูต้องใส่ชื่อลงไปพิมพ์ชื่อของตัวเองชื่อชั้นเลขที่เข้าไป
ก็ไม่รู้หรอกแม่
พอพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่เข้าไปตอนนี้ปิดไมค์ก่อนนะคะ ตอนนี้ครูอธิบาย จำว่าถ้าครูอธิบายปั๊บปิดไมค์ พิมพ์เข้าไปปุ๊บ ดูนะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องนี้ รอมันวุ้งวิ่งก่อน รอมันแป๊บ นะรอมันแป๊บ สัญญาณวันนี้แย่แล้ว เนื่องจากว่าวันนี้มีฝน
ทำ
อ่ะพอขึ้นมาแบบนี้ เราสะกดสตาร์ทเหมือนเดิมปิดไมค์นะคะลูกปิดไมค์ เอามาดูกันวันนี้เราจะเรียนอะไรดูซิจะจำได้ไหม นะคะต้องดูแล้วจำเลยนะคะ คำถามที่หนึ่งแซกโซโฟน แซกโซโฟนไว้ไว้ทำอะไรคะ ให้เดาให้เดาก่อนนะตอนนี้ให้เดาก่อนนะยังไม่ได้ทำ นะคะให้เดาก่อน นะคะใช้ปากเป่ามีเป็นชุดเลือกเป็นเครื่องเป่าหรือนิ้วกด นะคะ ดูนะ ครูคลิกตัวนี้
นิ้วกดครับ
ถูกไหม อ่า
นิ้วกด
ตอนตอบเปิดไมค์ได้ลูกใช้วิธีถ้าเกิดใช้คอมก็ใช้ space bar
เป่าแล้วกดค่ะ
อ่ะได้แล้วนะ ไปพอได้ปุ๊บเราข้ามต่อ อันที่สองคำถามก็จะขึ้นมาอันไหนคือทรัมเป็ต ทรัมเป็ตมีไว้ทำอะไรเขย่าไหม เป็นปี่ดำไหม
เอาไว้ค่ะ
เป็นนิ้วกดไหมเป็นปากเป่าไหม
เอาไว้ เป่าครับเอาไว้เป่า
เอาไว้เป่าอ่ะโอเคเอาไว้เป่า
เอาไว้เป่า เอาไว้เป่าค่ะ
อ่ะเอาไว้เป่าค่ะอ่ะถูกต้องค่ะเอาไว้เป่า อ่ะนะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ไปเล่นเองมันมีจับเวลาด้วยนะลูก นะคะ
ผมมีจักรยานทุกที
ใช่ต้องมีจับเวลาไม่งั้นเราจะรู้ได้ยังไงล่ะอ้าวอะไรคะ ทูบ้า T U ทู B A บ้า ทู
อันนี้เหรอ
บ้า
เอาไว้เล่นเปียโนครับ
อันนี้มีไว้ทำอะไร เอาไว้เป็นโนเหรอ
เอาไว้เล่นเปียโนค่ะ
เอาไว้เป็นโนเหรออ่ะเปียโนอ่ะถูกหรือผิดล่ะ
ไว้เล่นเปียโน
<laughs> ผิดค่ะทูบ้ามีไว้เป่านะคะลูก
เป่า
นะคะมีไว้เป่านะคะทูบ้ามีไว้เป่านะคะ อ่า เราได้อะไรแล้วเราได้โบนัสไหม เอาอยากได้อันไหนเอาชี้ลูกชี้เตรียมชี้เลยนะอันข้างบนหนึ่งสองสามข้างล่างสี่ห้า เอาอันไหนเอาอันไหนหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอา
เอาอันไหนคะ
เอาสามครับเอาสาม
อ่าเอาไหนคะ
เอาห้าครับ
เอาอันที่ห้าเอาอันที่ห้า
ไม่เห็นอะไรเลยปะปู
อ่าได้อีกสาม speed อ่ะนะ ต่อไปคำถามที่สี่เขาถามว่าอะไร มาราคัสหนูต้องหาสะกดภาษาอังกฤษด้วยนะลูก M M มา M R มา R R รา เค R
คัดเบรก
ว้าว
คัดเบรก
ไม่ทัน
เบรก ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ทันมาราคัสมีไว้เขย่าลูก คาริเนตคาริเนตมีไว้ทำอะไรคะเร็ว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 เวลาจะหมดแล้ว
เต
ทำอะไรคะ อ่าเป่า
บีครับบี
ปีดำปีดำอ่ะปีดำใช่ไหม อ่าถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง หนูต้องดูด้วยนะลูกเวลามันจะเร็วขึ้นนะลูกนะ อ่าอันนี้ค่ะเปียโนเปียโนคืออันไหนคะ
เปียโนคือ
คืออันไหนคะหนึ่งสองสาม
เปียโนอันนี้ค่ะ
อันนี้คืออันไหนคะหนึ่งสองสามสี่ A B C D เร็ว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  อันที่หนึ่ง A นะคะ A นะคะ A อ่ะ A ถูกไหมคะ ถูกต้องครับ
อ้าว
อ่า ถูกต้องครับ ได้เท่าไหร่คะ ปืด มีโบนัสด้วย
โค้ครับ
เอาดูนะคะ นี่นี่คือรางวัลที่จะได้
ขออนุญาตปัสสาวะ
เอาดูซิ
นะครับ
ถ้า ถ้า ถ้าจับรางวัลผิดคะแนนมันลดลงด้วยนะลูก <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าไหนคะ
พอ
อันห้าอีกแล้วค่ะ ลบค่ะ โดนคะแนนลดลบไปห้าสิบคะแนนนะคะอายา วาย ห้าสิบ
ใช้ยื่น
สี่ร้อยห้าสิบสองลบห้าสิบไป เหลือ สี่ร้อยสองเอง อ่ะ ต่อไปค่ะ เชลโล คิดว่าไหนคือเชลโลคะ
เจลโล่
เชลโล เชลโลมีไว้ทำอะไรนะ
อันสามค่ะสี่
อันที่สองเหรอคะ โอเคค่ะ อันที่สอง เอาไว้นั่งดีดนะคะ
ที่สองครับ
อ่า เอาไว้นั่งดีดถูกต้องค่ะ ถูกต้องปุ๊บได้คะแนนเท่าไหร่คะ บวกไปอีกร้อยหนึ่งอ่า บวกร้อยแล้วนะ ได้โบนัสด้วย โบนัสบวกอีกสิบห้าเห็นไหมคะ เด็กๆต้องหัดบวกเลขด้วยนะ อ่า question ที่แปดคือคำถามที่แปดทรอมโบน
บวกเลขได้
ทรอมโบนคืออะไรคะ
เอาที่
ที่เป่าเหรอคะ ที่เป่าอันไหนล่ะคะ เนี่ยเป่าตั้งสามอัน
สามครับ
อันที่สามค่ะ อ่าสามมีอันยาวๆด้วยใช่ไหมทรอมโบน ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ อ่าได้คะแนนเท่าไหร่ อ่า มีบวกโบนัสด้วยเห็นไหม อ่าอ่าต่อต่อต่อ อะไรคะ อะไรคะ อ่าอันนี้อะไรคะ ไซโลโฟน ไซโลโฟนเหมือนอะไรนะ
ที่สี่ครับที่สี่
ให้เดาให้เดาเร็วเร็วเร็วไซโลโฟนเหมือนกับอะไรคะหนึ่งสองสามสี่
สี่ครับอันที่สี่ครับ
หนึ่ง อันที่สี่อ่าอันที่สี่
สี่ครับ
อันที่สี่เหมือนระนาดนะไซโลโฟนเหมือนระนาดนะ โอเค ไซโลโฟนก็คือระนาดนะแนะแต่เป็นระนาดฝรั่งนะไม่ใช่ระนาดไทยนะคะ บวกไปอีกร้อยหนึ่งบวกอีกสิบสี่นะ
ไม่รู้สึกอยู่
อ่ะนะคะ อันไหนคะ อันไหนคะเขาก็ปิดให้เราแล้วนะ จะโดนลบหรือว่าจะได้บวก จะโดนลบหรือจะได้บวกดูซิอันไหนอันไหนอันไหนหนึ่งสองสามสี่ห้า อันที่ไหนคะ อันที่ไหนคะ อันที่สามค่ะ อันที่สามว้ายคะแนนหายไปสองร้อย <laughs> จากเจ็ดร้อยเหลือเท่าไหร่ เหลือห้าเลย ต่อไปค่ะคำถามที่สิบคำถามที่สิบ อ่าว่าไง drum kit drum drum drum
ที่หนึ่ง
อ่ะ drum คืออะไรคะ drum เครื่องเป่า อันนี้เราก็ตอบไปแล้วนี่นา อันนี้เราก็ตอบไปแล้วนี่นาสามอันนี้เราตอบไปแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันไหนคะ อันไหนคะ อ่า อันนี้นะมาเป็นเซตเลยนะคะ มาเป็นชุด มาเป็นชุด เจอถูกต้องค่ะ ถูกต้องเอาคะแนนเราจะบวกกลับคืนไหมเนี่ย อ่ะให้บวกมาร้อยเดียวเองโดนหักไปสองร้อย อ่า บวกอีกเก้าคะแนน ถ้านักเรียนบวกช้านะ ถ้าเรียนกดช้าน่ะคะแนนมันโบนัสมันจะได้น้อยนะลูก อ่า ฟลุตค่ะ ฟลุต ฟลุตสะกดผิดนะคะ ลอลิงสระอูตอทอทหารนะคะ อันไหนคะ อัน อันไหนคะ
อันสอง
อันสองนะคะ อันสอง
นะคะ
อันสองนะคะ เวลาเป่าก็ต้องยืนเป่าแล้วก็เป่าแบบเอียงๆนะคะ อ้าว ได้ร้อยหนึ่ง ไว้โบนัสได้เท่าไหร่ได้สิบเจ็ดนะคะ ถ้าเราทำเร็วอ่ะสังเกตดูนะ ถ้าเราทำเร็วอ่ะ มันจะได้ มันจะได้มา อ้าว ต่อไปค่ะ ไวโอลิน ไวโอลินอันไหนคะ ไวโอลินมีไว้ ไวโอลินมีไว้สี อันไหน อันที่หนึ่งค่ะ อ่า อันที่หนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ
อันที่หนึ่งค่ะ ได้ค่ะลูก
อันที่หนึ่งค่ะ
อ่า ถูกต้องค่ะ อันต่อไปค่ะ อันต่อไปค่ะ ได้บวกคะแนนเท่าไหร่คะ บวกอีกร้อยหนึ่งเป็นแปดร้อยบวก บวกโบนัสอีกสิบแปดเป็น เก้า แปดร้อยเก้าสิบสาม
ร้อยเก้าสิบ
อ่า ต้องหัดบวกด้วยนะ ต้องหัดบวกด้วยนะ ได้คะแนนทั้งหมด แปดร้อยเก้าสิบสาม นะคะ ดูนะคะ หนูต้องกดคำว่า show answer แสดงผลนะ แสดงคำตอบ กดมาปุ๊บแสดงคำตอบ แล้วหนูก็แคปหน้าจอนี้ส่งให้คุณครูเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ต้องส่งหน้านี้ให้คุณครูนะคะ อ่า ทีนี้ครูไม่ ครูไม่ ครู ครูเก็บเลย อ่า เรามาดู มาดูกัน ว่า เรามาดูกันว่า เครื่องดนตรีทั้งหมดเนี้ย ที่เราเรียนไปแล้วเมื่อกี้เนี้ย มันอยู่ในกลุ่มไหนบ้าง ดูนะคะ ที่เราเรียนไปมีไวโอลิน มีฟลูต มีคลาริเนต ตอนนี้ปิดไมค์จ้า ตอนนี้ปิดไมค์ก่อน มีไวโอลิน มีฟลูต มีคลาริเนต มีเปียโน มีทูบา เห็นไหมคะลูก อ่ะ เดี๋ยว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 แม่เปลี่ยนนี่นี่ก่อน อ่ะ ขา อ่ะ อันนี้นะ อันนี้คือไวโอลิน นี่ อันนี้ไวโอลิน อันต่อไป อันนี้คลาริเนต เห็นไหมคะ
คาริเนต
อันต่อไป อันนี้ทูบา
ครูว่า
มันต่างกันยังไงคลาริเนตกับทูบา คลาริเนตมันจะใช้ มันจะมีเขาเรียกอะไรล่ะ เพนเดี๋ยวก่อนเพนเปลี่ยนสีได้ไหมอะ ไอตรงเนี้ยมันจะเป็นลิ้นลูกเนี่ยตรงเนี้ย มันจะมีลิ้นแต่อันเนี้ยมีที่เป่าแบนๆหาที่เป่าไม่เจอ อ่าที่เป่าอยู่ตรงนี้ ที่เป่าแบบนี้ อันนี้มันเป็นที่เป่าแบบทองเหลืองฟังดีๆนะลูก อันนี้มันเป็นที่เป่าแบบทองเหลือง อันนี้เป็นที่เป่าแบบเป็นเป็นเขาเรียกอะไรใช่เป็นไม้นะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่าเครื่องเป่าลมไม้อันนี้จะเป็นเครื่องเป่าทองเหลืองอันนี้จะเป็นเครื่องสีคือก็คือเครื่องสายนะคะ อันนี้ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เป็นเครื่องเป่า เป่าที่ไม่ไม่มีลิ้นไออันนี้เป่าเป่า เป่ามีลิ้น นะคะมันมีมีลิ้นกับไม่มีลิ้นลูก เครื่องเป่าที่เป็นมีลิ้นเนี่ยมันจะใช้คำว่า woodwind woodwind นะคะอันนี้คือฟลูต นะอันนี้คือเปียโน หนูต้องหัดภาษาสะกดภาษาอังกฤษด้วยนะคะลูก อันนี้คือมาลากัส เมื่อกี้มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ อ่าคราวนี้อันนี้จะมีภาษาอังกฤษล้วนๆอุ้ย ต้องลบมันก่อน แม่ต้องลบอันนี้ก่อน อ่า อ่าสามสองหกไม่ต้องเอามาลูก บอก บ้านไหนสามสองหกปิดไมค์เลยจ้ะ อ่านะ ดูนะต่อไป อ่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นกลองชุดภาษาอังกฤษเรียกว่า drum kit นะอันนี้เชลโล ภาษาอังกฤษก็ก็ใช้คำว่าเชลโลเหมือนกันมันเป็นเครื่องเครื่องสายใช่มันเป็นเครื่องสายที่เราใช้นั่งดีดเอา นะคะอันนี้เรียกว่าทรัมเป็ตทรัมเป็ตเนี่ยครูกี้เคยเป่า นี่ตรงนี้เป่าไม่ใช้ลิ้นนะคะ อ่ามาดูแซกโซโฟนแซกโซโฟนเป่าใช้ลิ้นตรงนี้คือลิ้น นะอันนี้ไม่ใช้ลิ้นใช้ลมอย่างเดียวเป่าเข้าไป นะคะอันนี้ก็เหมือนกันใช้ลมอย่างเดียวเป่าเข้าไป นะคะอันนี้ใช้ตี นะอันนี้ใช้ตี ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะเราจะจัดกลุ่มให้เขานะคะ ให้เขาไปอยู่ตรงไหน เดี๋ยวแม่ลบตรงนี้ออกก่อน เพราะว่ามันไม่ตามแม่ไปด้วยไอ้มันไม่ตามงานไปด้วยมันอยู่ข้างนอก ช้าอีตรงลบนี่แหละ อ่านะมาดูนะคะ ข้างล่างเนี่ยหนูจะต้องจัดกลุ่มให้เขา นะคะจัดกลุ่มให้เขาโดยทำยังไง อันนี้
อ่า
อันนี้นะคะเห็นเมาส์ไหมลูก อันนี้ นี่อันนี้อ่านว่า string string แปลว่าเครื่องสาย อ้าวใครไม่ฟัง string แปลว่าเครื่องสายนะคะ อ่า มาดูอันต่อไป woodwind woodwind แปลว่าเครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมไม้หรือเครื่องเป่าลมที่มีลิ้นอ่าหรือเครื่องเป่าที่มีลิ้น นะคะ อ่าหรือเครื่องเป่าที่มีลิ้นนะ ต่อไป brass เครื่องเป่าทองเหลือง เครื่องเป่าทองเหลืองเนี่ยไม่มีลิ้น นะไม่มีลิ้น ต่อไป percussion percussion คือเครื่องตีเครื่องเคาะเครื่อง ทั้งหลายที่ไม่ใช่เกี่ยวกับสามอันนี้เลย นะคะไม่เกี่ยวกับสามอันนี้เลยดูนะ ทีนี้ทำยังไงต่อ เอาให้ทายว่าทำไงต่อ ให้ทำไงต่อคะ อะไรร้องเพลงอะไรใครร้องเพลง ครูให้ร้องเพลงเหรอ ครูให้ร้องเพลงเหรอ ฮะ ครูยังไม่ได้ให้ร้องเพลงนะเวลาให้ร้องเพลงไม่ร้องเดี๋ยวเตอะ อ้าวทีนี้เราก็ลากนะคะลูก ลากไอ้คำตอบเนี้ย อาจ้าครูนกมีอะไรให้เล่นอีกแล้ว
ส่วนอะไร
อ่ะดูนะ เดี๋ยวก่อนย่อยมันเล็กลงก่อน ทำไงมันเล็กลงอ่ะ
ไม่ทำเหมือนกัน
เออทำไงมันเล็กลง อุ้ย อุ้ย เอ้ย จึง อ่าทำให้มันเล็กลงก่อน เดี๋ยวมันไม่เห็น อ่ะนะ เราก็ลากอันนี้ลงมา ลงมาไหนเอามาใส่ไอ้ตรงไวโอลินนี่เป็นเครื่องอะไรนะ เป็นเครื่องอะไรนะ เป็นเครื่องสตริง นะคะมีอะไรที่เป็นสตริงบ้าง คือสตริงก็คือเครื่องสายทั้งหมดนะคะ อ่าเช่นเชลโลใช่ไหม เชลโลใช่สตริงไหม ใช่ไหมคะ เชลโลเป็นเครื่องสายไหมลูก มีสายไหม เชลโลมีสายไหม อ่ามีสาย มีสาย นะคะลากมาแบบนี้เลยลูก ลากมาแบบนี้นะคะ อันไหนอีกล่ะ เออยังไม่รู้อันไหนไม่รู้ไม่แน่ใจเก็บไว้ก่อน อ่ามาเครื่องเป่า เมื่อกี้ครูบอกว่าอันนี้ต้องอันนี้มีลิ้นใช่ไหม อ่าอันนี้ไม่มีลิ้นใช่ไหม อันนี้ไม่มีอันนี้มีลิ้นไม่มีลิ้น อันนี้ มีลิ้นอันนี้มีลิ้นไม่มีลิ้น อ่าอันนี้ไม่มีลิ้น อ่าอันนี้อะไรตี อันนี้อะไร ตี นะคะ
ครูขาหน้าจอหนูหมุนหมุนหมุนตลอดเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวครูมีวิดีโอย้อนหลังหนูไม่ต้องห่วงลูก ครูอัดไม่รอ เพราะว่าถ้าอัดรอแล้วมันเสียเวลาต่อไปมาลาคัสนะคะ มาลาคัสคนไหนตอบไม่ได้ไม่เป็นไรลูก เพราะครูเข้าใจตอนนี้ฝนตก อ่ะเปียโนครูเอาไว้ตรงไหนดีอะเอาไว้สตริงแล้วกัน เนาะ เอาคลาริเนตไว้ไหนมีลิ้นใช่ไหมอ่ามีลิ้นเอาไปไว้มีลิ้น อ่าเอาไปไว้มีลิ้น นะคะทูบ้าไม่มีลิ้น ไม่มีลิ้นเอาไปไว้ไม่มีลิ้น นะคะแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บกดค่ะลูกกดจบ กดจบปุ๊บ คลิกตัวนี้ คลิกตัวนี้นะคะ คลิกตัวนี้นะ คลิกตัวนี้ นะคะคลิกตัวนี้เลย คลิกปุ๊บมันจะขึ้น มันจะขึ้นคำตอบที่ถูกต้องมาให้เราแบบนี้ นะคะมันจะขึ้นคำตอบที่ถูกต้องมาให้เราแบบนี้ นะเห็นไหมคะมันจะมีสีเขียวๆขึ้น นะตรงเนี้ยมันจะมีสีเขียวๆขึ้นเห็นไหมคะ ถ้าเราตอบผิด อ่าถ้าเราตอบผิดเดี๋ยวจะทำให้ดู ถ้าเราตอบผิดมันจะไม่ขึ้นสีนี้ มันจะขึ้นสีแดงเดี๋ยวครูจะส่งไปให้ดูทีหลังละกัน นะคะเสร็จแล้วมันก็จะมีคะแนนให้เราแคปหน้าจอนี้ ส่งนะคะยังไม่ต้องส่งจนกว่าครูจะโพสต์นะ ครูส่งโพสต์ก่อนแล้วค่อยส่งนะคะ เขียนชื่อตรงไหน
ค่ะ
พิมพ์ชื่อข้างล่างนี้
ค่ะ
พิมพ์ชื่อตรงนี้นะคะดูนะคะ เขียนชื่อตรงนี้นะคะนี่มุมนี้ เขียนชื่อชั้นเลขที่ใต้นี้ ห้ามเขียนทับกระดาษทั้งหมดเด็ดขาดนะคะบอกผู้ปกครองด้วยนะคะ ถ้าทับกระดาษมาครูไม่ให้คะแนนนะเพราะครูไม่เห็นชิ้นงานแล้วหลายคนทำแบบนั้นมาไปแก้ด้วยนะคะ นะคะผู้ปกครองแก้ให้ด้วยนะคะบางคนส่งมานี่ เอาวางทับหมดทั้งอันเลยแล้วครูจะตรวจยังไง นะคะอย่าให้ทับชิ้นงานนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ อ๋อศิลปะ ศิลปะครูจะมีตัวอย่างเครื่องดนตรีให้ นะไอเกมไม่ต้องส่งนะลูก เกมเกมไม่ต้องส่งนะเกมอันแรกไม่ต้องส่งนะเล่นได้เลยเล่นกี่รอบก็ได้ แต่ครูอยากรู้ว่า หนูจะได้คะแนนไหมก็ต้องส่งอยู่ดีใช่ปะ เออจะได้รู้ว่าใครทำไวแค่ไหนนะแล้วทำกี่ครั้ง ส่งในแชท เนาะ เนาะแต่อันนี้ส่งใต้โพสต์ นะคะหรือส่งใต้โพสต์สองอันเลยส่งใต้โพสต์สองอันเลยหมดเรื่อง นะคะอันนี้นะแล้ว ศิลปะวันนี้ครูให้หนูสบายสบายชิวชิวมีตัวอย่างให้ วันนี้ไม่วาดให้ดูให้ไปวาดตามแบบเอง นะคะวันนี้จะให้ไปวาดตามแบบเอง ดูตรงไหน เดี๋ยวครูจะส่งไปให้เหมือนเดิมนั่นแหละ
ไม่
นะคะดูตัวอย่างภาพ อ่าดูตัวอย่างภาพนะ เห็นไหมคะ วันนี้ครูจะส่งตัวอย่างภาพของเครื่องดนตรีไปหลายแบบ เด็กๆอยากวาดภาพไหนวาดเลย นะคะ เด็กๆอยากวาดภาพไหนวาดเลยเนี่ยจะมีตัวอย่างไปให้ นะคะ
ให้บ้าน
อ่าให้วาดเองอยากวาดภาพไหนวาดเลย เอาแค่ครึ่งกระดาษ เอ สี่ นะ เอากระดาษ เอ สี่ พับครึ่งเอาแค่ครึ่งเดียวพอเนี่ยนะคะตัวอย่างภาพ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างภาพส่งไปให้ นะคะ อันนี้นะวาดรูปนะเนื่องจากวันนี้วุ้งวิ่งมากเลย ครูเลยต้อง อันนี้มันตะแคงนะลูก อันนี้มันตะแคงอยู่นะคะ เห็นไหมคะครึ่งกระดาษ เอ สี่ มันตะแคงอยู่นะลูก นี่คือครึ่งกระดาษ เอ สี่ นะลูกนะ อันนี้
สวัสดีค่ะ
อันนี้ไม่ครึ่ง อันนี้ไม่ครึ่งอันนี้ครึ่ง นะคะ วาดมาวาดมาชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะไม่ต้องเอาทุกชิ้น นะคะไม่ต้องเอาทุกชิ้นโอเคนะคะ
ครู
โอเค
ใช่ไหม
ฮะ โอเคไหมลูก
ครู ครู
ขา ว่า
ครูเหรอคะ
การบ้านเอาย้ำย้ำย้ำการบ้านวันนี้การบ้านวันนี้ย้ำ ศิลปะ วาดรูปเครื่องดนตรีในกระดาษ เอ สี่ เอาแค่ครึ่งเดียวนะ เอ สี่ พับครึ่งนะคะวาดมาหนึ่งชิ้นภาพไหนก็ได้เลือกเอาตามสบายเลยเดี๋ยวครูจะส่งตัวอย่างไปให้ อันที่สอง อันที่สองนะคะ จับคู่ อ๋อครูลืมไปมันสองตัวชี้วัด จับคู่เครื่องดนตรีกับชื่อของมัน นะคะในเกมแล้วแคปจอส่ง อันที่สาม
ไม่
อันที่สามก็คือเป็นคะแนนสอบนะคะอันที่สามนี่เป็นคะแนนสอบเก็บ เก็บเก็บเก็บตัวชี้วัด อันที่สาม คะแนนสอบก็คือจับ อ่าลากไอ้นี่น่ะลากตัวชื่อเครื่องดนตรีอ่ะมาไว้ในกลุ่มของมัน สามอันแคปหน้าจอส่ง เข้าใจไหมคะ มีลิงก์หมดทั้งสามอัน มีลิงก์หมดทั้งสามอันโอเคไหม โอเคนะคะ โอเค bye bye โอเค bye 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 ออกค่ะกดออกค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านค่ะ
บ๊ายบาย
ไม่เข้าใจถามโทรมาถามเอานะคะลูก
บ๊ายบาย ครับ
bye bye ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ คนที่คนที่ส่งกาวเหว่ามาหลายๆคนเพราะมากเลยลูกใครยังไม่ส่งรีบส่งนะ อันที่ร้องตามด้วยวันนั้นส่งตัวอย่างไปแล้วเนี่ย ร้องตามช็อตหนึ่งร้องเองช็อตหนึ่งนะจ๊ะ อ้าวปิดลูกปิดโทรศัพท์ออกโทรศัพท์ออก ออกค่ะลูกออก